พี่น้องเอ้ย มาจอบนา <laughs> พ้ออาหารใต้ดิน เห็ดเผาะ เห็ดเผาะจ้า ร้อนมาก เห็ดเผาะ <laughs> ไปเจ้ามวนน้ำข่อยบ่เห็ดเผาะจ้าพี่น้อง เห็ดเผาะ เห็ดเผาะจ้า พี่น้องเอ้ย มาจอบนา <laughs> พ้ออาหารใต้ดิน เห็ดเผาะ เห็ดเผาะจ้า อันนี้เห็ดยูคาไป ได้กับข้าวแลงแล้ว เห็ดเผาะ บ่ได้เอาตามาบ่ได้เอากระยังมา เห็ดเผาะดอกอ่อนๆได้ป่นอยู่จ้า ตำป่นแซ่บๆ อาหารตามฤดูกาลเนาะ อาหารบ้านเฮา อืม ร้อนมาก เห็ดเผาะ นางมาจอบหน้านางก็ได้เห็ดเผาะ เห็ดเผาะจ้า เห็ดเผาะ ดีใจมาก ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อ มากับเฮา